สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนโซน Comments นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินจะนำ Comments ความคิดเห็นของชาวกัมพูชานะครับที่มีต่อการเปิดสาขาแรกของ 7-Eleven ในกัมพูชานะครับซึ่งเป็นสาขาชรอยจังหวานนะครับซึ่งตั้งอยู่ในกรุงพนมเปญเมืองหลวงของประเทศกัมพูชานะครับวันนี้แอดมินก็เลยอยากจะนำ Comments ของชาวกัมพูชาเนี่ยมาให้ทุกคนได้ชมนะครับว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรต่อการเปิด 7-Eleven สาขาแรกในประเทศของเขานะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ โดย Comments แรกของชาวกัมพูชาเนี่ยเขาบอกว่าอยากทราบว่าร้าน 7-Eleven สาขาแรกมีอะไรให้บ้างแล้วก็มีคนมาตอบนะครับฉันก็อยากรู้เหมือนกัน Comments ต่อมานะครับเขาบอกว่าถ้าทำแอป 7-Eleven เหมือนในไทยจะดีมาก Comments ต่อมานะครับเขาบอกว่าเปิดทั้งทีเปิดไกลจังถ้ามาใกล้ๆอีออนมอลล์ก็จะดีมาก Comments ต่อมานะครับเขาบอกว่าหวังว่าสินค้าจากประเทศไทยจะไม่มีในกัมพูชาในสักวันหนึ่งและหวังว่าสินค้าของกัมพูชาจะเติบโตทั่วทั้งกัมพูชา พวกเราจะหยุดนำเข้าสินค้าจากไทย Comments ต่อมานะครับหวังว่า 7-Eleven จะมีสินค้าของกัมพูชาที่มีคุณภาพและสินค้าจากไทยโดยไม่ใช้สินค้าจากเวียดนาม Comments ต่อมานะครับใกล้บ้านฉันเลยแถวแถวหน้าสถาบันเกษตรแห่งชาติ Comments ต่อมานะครับฉันไม่มีความสุขมากที่ได้เห็นชาวกัมพูชาสนับสนุนสินค้าจากไทยที่เปิดในอาณาเขตของเราแม้ว่าร้านค้าในกัมพูชาของเราจะปิดตัวลงก็ตาม Comments ต่อมานะครับ 7-Eleven เปิดร้านแล้วพวกเราพร้อมลุย Comments ต่อมานะครับมีเบียร์ขายไหมคิดว่าน่าจะมีนะครับ Comments ต่อมานะครับไม่ได้เจอกันตั้งนาน ตั้งแต่ฉันไปทำงานที่ประเทศไทย Comments ต่อมานะครับในประเทศไทยมี 1268 สาขาอันนี้ไม่แน่ใจว่าข้อมูลถูกต้องไหมนะครับ Comments ต่อมานะครับก็เหมือนกับมาทั่วไปที่เคยเป็นมาทั้งหมด Comments ต่อมานะครับจะขออนุมัติแฟรนไชส์ในต่างจังหวัดได้อย่างไร และ Comments สุดท้ายนะครับทุกคนไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆช่วงนี้โควิดเข้าไปทีละคนสองคนก็พอ และนี่นะครับก็เป็น Comments บางส่วนของชาวกัมพูชานะครับที่ Comments ในเพจ 7-Eleven Cambodia นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็น 7-Eleven สาขาแรกในกัมพูชานะครับก็มี Comments หลากหลาย Comments หลากหลายความคิดเห็นนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับผม